ค่ะ ฮัลโหลนะค่ะ ก็ วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่มากระทรวงยุติธรรมค่ะ และ ก็ได้พา พี่บุ้งมาด้วย แต่น่าเสียดายที่ พี่บุ้งไม่สามารถมาแล้วเห็น ความ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดีแต่ พี่บุ้งไม่สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้กับเราได้ เราได้คุยกับทวีในวันงานศพ คุณทวี รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม มางานศพพี่บุ้ง มาพูดกับครอบครัวเขา ว่าเขาเสียใจมาก คนข้างในเขารักเหมือนลูกเหมือนหลาน นี่คือสิ่งที่คุณปฏิบัติกับลูกหลานคุณเหรอคะ นี่คือ คำให้ปากคำรับปากว่าคุณจะให้ทั้งหลักฐานการรักษาหรือภาพกล้องวงจรปิด แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ให้ไม่ครบ สุดท้ายแล้ววันนี้เมื่อเช้านี้ทนายไปขอ ภาพจากกล้องวงจรปิด คนข้างในบอกว่า มีคำสั่งว่า ไม่ให้เปิดเผย ทั้งที่ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมรับปากเองกับครอบครัวที่งานศพ ว่าจะให้ วันนี้ที่เรามากระทรวงยุติธรรม มี2ปณิธานของพี่บุ้ง2ข้อเรียกร้องที่เขาพูดไว้ก่อนที่จะถูกคุมขังโดยศาลอาญากรุงเทพใต้ คือ 1 ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม และ 2 ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมืองอีก นี่คือสาเหตุค่ะว่าทำไมเราถึงมาร้องเรียนกระทรวงยุติธรรม และเราก็รู้กันดีนะคะว่า พี่บุ้งได้เสียชีวิตภายใต้การคุมขังของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ กรมราชทัณฑ์และอยู่ภายใต้หน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม วันนี้เราต้องการคำตอบค่ะ เราเชื่อว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวแต่คนเพื่อนๆคนทั้งประเทศเราต้องการคำตอบว่าสาเหตุอะไรทำไมพี่บุ้งถึงเสียชีวิต เราต้องการเห็นภาพหลักฐานไม่ใช่คำพูดลอยๆจากรัฐมนตรีที่ออกมาพูดต่อหน้าสื่อ เราต้องการสิ่งที่ให้ความเป็นธรรมกับคนที่สูญเสียไป เราไม่ได้ต้องการแค่คำมั่นสัญญาหรือพวงหรีดในงานศพ วันนี้เรามาคุณทวีก็ไม่อยู่นะคะ วันงานศพคุณทวีก็มาแล้วก็รีบกลับเลยค่ะ ก็ตอนแรกคุณทวีบอกจะมาวันศุกร์ สุดท้ายตอนหลังก็เปลี่ยนใจมาวันเสาร์มาวันเสาร์บอกไม่ได้อยู่สวดนะรีบกลับ มาพูดกับพ่อแม่อย่างนี้มารับปากคำอย่างนี้สุดท้ายที่ท่านพูดไม่มีคำไหนที่ทำได้จริงเลยค่ะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าต่อไปรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมจะให้ความยุติธรรมกับประชาชนในประเทศได้ค่ะ วันนี้เรามาหาคุณทวี คุณทวีไม่อยู่วันหลังเรามาอีกแน่ค่ะ พี่บุ้งจะต้องไม่ตายฟรีค่ะ พูดไว้แค่นี้ค่ะ และก็ถ้าเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรมและยังไม่ได้รับสิ่งที่คุณรับปาก เราจะมาทวงอีกและเราจะไม่มีวันหยุดค่ะขอบคุณค่ะ